สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงว่าทำไมเราต้องตากแดดเต่าซูคาต้านะคะ คือเต่าซูคาต้าก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าเป็นเต่าทะเลทรายนะคะ ดังนั้นแดดก็จะมีความจำเป็นสำหรับเขานะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยการตากแดดก็คือจะเป็นช่วงเช้าอยู่ในระหว่าง8โมงถึง11โมงค่ะ ซึ่งเป็นแดดที่ดีนะคะ การตากแดดในช่วงบ่ายเนี่ยจะเป็นแดดที่ไม่ดีก็คือแดดมันอาจจะร้อนเกินไปสำหรับเต่านะคะ การตากแดดมีข้อดียังไงคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าการตากแดดดียังไง อันนี้ตากมาตั้งแต่8โมงเช้าแล้วค่ะ จนตอนนี้ถึงเวลา 11โมง ก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าเขามีการ ขับเขาคงรับแสงแดดนะคะ แล้วก็มีการขับถ่ายออกมา ขับสารยูริก ซึ่งก็ปนอยู่ในนี้แล้วนะคะ นี่ให้ดูเลย ทั้ง2ตัวตากมาตั้งแต่8โมงถึง11โมงนะคะ มีการขับถ่ายที่ดีมาก แสงแดดเนี่ย การตากแดดเนี่ย มันก็จะช่วยให้เขา น่าจะเป็นการเรียกว่าการเผาผลาญหรือเปล่าคะ คือเหมือนกับ อาหารที่เขากินไป ถ้าได้แสงแดดด้วยแล้วเนี่ย ก็สามารถนำมาเสริมสร้างกระดองให้เขาได้เห็นไหมคะ แสงแดดช่วยให้เขาในการ ขับถ่ายอีกต่างหาก เห็นได้เลยว่าเนี่ย พี่ตากแดดทุกเช้า เส้นขยายของเขาชัดเจนมากเลยค่ะ ดังนั้นน้องๆอย่าลืมเอาเต่ามาตากแดดทุกเช้านะคะ แดดอ่อนๆจำเป็นสำหรับเต่าซูคาต้ามากเลยค่ะ